ก็ตรวจเช็คอีกตัวหนึ่งนะครับ จอสัมผัสกันจะเป็นรุ่นนี้นะครับจอสัมผัส รุ่นที่โฆษณาไว้นะครับแหวน Wide Angle นะครับ จอ 4 นิ้วHD วิดีโอนะครับผม Reverse มีกล้องถอยหลัง วิดีโอวนลูป G Sensor อัดเสียง เช็คให้นะครับก่อนส่งลูกค้า ตรวจสภาพ หน้าหลังออกนะครับเห็นไหม ทั้งหน้าและหลัง ตรวจสภาพให้ลูกค้านะครับปุ๊บ หยุด stop ตัวเลขจะเปลี่ยนเป็นสีขาวแล้วเห็นไหมครับ ดูย้อนหลังเข้าไปตรงบ้านตรงนี้ปุ๊บเป็นไฟล์วิดีโอ อยากดูตอนไหนก็เปิดเล่น ก็จะมีเสียงมีอะไรพร้อมนะครับผม อัดเสียงพร้อม ฟังก์ชันก็จะเล่นง่ายนะครับตัวนี้เพราะเป็นจอสัมผัส ของที่แถมให้ก็ครบชุดนะครับตัวล็อกแบบใหม่ตัวล็อกดูดกระจกเหมือนเดิมแบบนี้อันนี้ก็แถมให้มันมาอยู่แล้วนะครับแต่อันนี้แถมไปให้เพิ่ม แล้วก็จะมีตัวนี้ครับ เขาเรียกว่าตัวต่อ เพิ่มความยาวนี่สำหรับรถกระบะนะครับ บางคนกลัวไม่ถึง อันนี้เราแถมเพิ่มอีก2 เมตร memory ก็แถมให้ฟรี จัดชุดใหญ่แบบนี้เลยครับโปรโมชั่น ตัวนี้เป็นตัวเสียบบุหรี่ ฟังก์ชันต่างๆก็มาครบเซตนะครับตัวนี้ กลับออกปุ๊บ ไป home format ก็กดง่ายตรงนี้จิ้มถังขยะเข้าไปเลยเรียบร้อย มีฟังก์ชันโหมดพักหน้าจอ ตั้งเวลาพักได้นะครับให้จอดับแต่วิดีโอบันทึก เปิดเสียงปิดเสียงตั้งวันที่ ตัวนี้ เซ็นเซอร์ผ่าน G sensor โหมดจอดรถนะครับปรับได้ความละเอียด 12 ล้านพิกเซล ถ่ายย้อนแสงเปิดมิติอันนี้คือเป็นความละเอียดวิดีโอครับตั้งให้ วิดีโอวนลูปปรับได้นี่ เลือกเซตได้เลย ตัวนี้เป็นเพิ่มแสงเราเอาตรงกลางพอดีตรงนี้ครับ อันนี้ต้องปรับเยอะนะสูง นะครับมันก็จะเป็นแสงปกตินะครับผม ไม่ได้เพิ่มอะไรมาก ปรับแสงอันนี้ลองตรวจเช็คให้ลูกค้านะครับ Full HD 1080 นะครับอันนี้มีลำโพงใหญ่อยู่ข้างหน้านะครับผม มีแฟลช ลองตรวจเช็คส่งลูกค้านะครับ